ฟาดไปแล้วจะเข้าไปในป่าครับพี่ก็ต้องกลับมากับรถกระบะ
อ๋อเหรอ อ๋อ
ครับผมรายการที่สนุกดีนะ
ไม่ไม่ไม่เอา
ลองดู
ขาใส่ช่องเล็ก ขาช่องเล็ก
รับน้ำหนักได้กี่โลคะพี่
หกสิบโล
โอ้ผมเกินไปยี่สิบสามสิบเลยเนี่ย
เออประมาณสามตันครับ
โอ้
ครับ อุปกรณ์จากฝรั่งเศส อันนี้จากประเทศจีน
ใช่
ไอ้
นี่มาทำอะไรครับพี่
ไอ้เกาหลังครับ
เก่ง
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
พี่ชูชูอย่างนี้
คือนี้
ครับชูอย่างนี้นะ
อ๋
เกาหลังพี่เกาหลังได้
อ
เผื่อคันเผื่อยุงกัดอะไรพวกนี้
มันคืออะไรอ่ะพี่
อ๋อ
ไม้เบรกค่ะ
ไม้เบรก
แล้วหยุด
เดี๋ยวขึ้นไปดู กับเขาได้นะคะตอนปล่อยวัว
เก็บ ห้ามหายนะพี่
โอเค
หายไม่มีปีกนะ
อ๋อ
สุดท้ายที่จะเดินไปเดินเลาะๆตามทางมาเนี่ย
อ๋อ อุปกรณ์เขาดีมาก
นะครับ
ไอชิน ไปแล้วมันจะมืดเลยในป่า
อืม พี่ๆเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้ถึง สองพันตัน
น้ำหนักถึงสองพันป่ะ
ยอด อุปกรณ์ดีมาก ว้าว เปลี่ยนใจได้นะเฮ้ยไม่ได้แล้วสิไม่มีชุดมา
ไม่นะไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนะ
<laughs>
ความสูงไม่สู้จริง
ว้าว โอ้ อุ้ย <laughs> โอ้
ๆไงไง
โอ้
เห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงขาอ่อนป่ะ
จริงๆขาอ่อนอยู่แล้ว เจอไปขาอ่อนกว่าเดิมอีก โอ้ย โอ้ยนี่ต้องทำอะไรยังไงฮะเนี่ย
โอ้ไปนู่นน่ะ
ทำใจก่อนครับตอนนี้
นู่นไปนู่นนี่ ฝรั่งมาหัวลงแล้วอย่าผมว่า
หัวโล
หัวลงเลยอ่ะ กล้าขนาดฝรั่งเนาะ
เปลี่ยนใจได้นะประสบการณ์
ประสบการณ์
ครับโอเคก็เริ่มเลยนะครับเพื่อ
ไปเลยเริ่มเลย
ขอเวลาสักสองสองนาทีเพื่ออธิบายวิธีการเล่นนะครับพี่โอเคสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืมอืม สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมครับผมชื่อวุฒินะครับ
ฮะพี่บุญ
ครับแล้วก็เพื่อนผมชื่อเอก
พี่เอกครับผม
พี่ชื่ออะไรนะครับ
เดียวครับเดียว
พี่เดี่ยวพี่เดี่ยวโอเค
เดียว
เดี่ยวจริงวันนี้คนเดียว
อ่าเดียวเลยเดียวเดียวได้
เดียวดายเลยโอ
อ่า
เคเอ่อเพื่อความปลอดภัยก็อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ เราจะเป็นคน setting ให้เป็นคนประกอบให้นะครับ
อ่า
ห้ามปลดล็อก
อืม
อุปกรณ์ด้วยตัวเองนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเราได้ทำการร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
เช็คก่อนที่จะ มาแล้ว
อืม
แล้วก็จะเช็คอีกทีหนึ่งก่อนจะจะบินเป็นสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม ฮะ
ถ้าเราไปถ้าพี่ไปปลดอะไรบางอย่าง ผมไม่รู้เงี้ย อาจจะหลุดได้
อืม
นะครับโอเค แล้วก็เวลาบินนะครับ เวลาบินบนสลิงเวลาโหนบนสลิงนะครับ ผมจะคลิปตรงนี้พุลี่หลัก ใส่บนสายเคเบิลหนึ่ง
มือจับไหน
อ่าเดี๋ยวสักครู่ครับ
อืม
แล้วก็จะพุลี่สำรองใส่อีกเส้นหนึ่ง แล้วก็จะคลิปตัวนี้ ของพี่คือสายสีดำนะครับ
ครับผม
เจน เป็นตัวเชื่อม เราจะมีสองสองเคเบิลเวลาบินครับเป็น
อ๋อ
safety
ครับกันเอาไว้
ครับผมถ้าเกิดตัวนี้มันขาดก็จะเหลือเส้นหนึ่งอยู่ถ้าเกิดตัวนี้มันขาดก็จะเหลือเส้นหนึ่งอยู่ แต่ดูแล้วคงไม่ขาดนะครับวันนี้
อ๋อ
น้ำหนัก
ไป
บินเวลาโหนห้ามจับสลิงเลยค่ะ
ห้ามจับครับ
ตลอดเวลาห้ามจับเพราะบางทีมันจับนี้ปุ๊บรีบตีมือเลยโดนมือเลยนะครับถ้าเราจับตรงนี้มันก็จะรูดได้
ห้าม โดนเลยอ๋อโอเค อ๋อ
บางจุดมันจะคม
ครับ
บาดมือได้นะครับถ้าจับตรงนี้นะครับสีเทา
ครับ สีเทาเอา
Express Sling
ผมจับข้างนี้ผมติดกล้องอย่างนี้
จับข้างหนึ่ง
อ่า
อาจจะข้างนี้ก็ได้
อ่า
เดี๋ยวบางจุดเดี๋ยวผมจะไปก่อนนะผมจะถ่ายให้ก็ได้
โอเคโอเค
ถ่ายที่บินไปก็
ครับ
ครับ จับมือหนึ่งจับนี้มือหนึ่งจับนี้นะครับ
ครับโอเค
สองมืออย่างนี้หรือว่ามือหนึ่งจับนี้มือหนึ่งจับนี้ก็ได้
ครับ
แล้วก็นั่งลงนะครับนั่งลง
อืม นั่งไปอย่างนี้เลย
นั่งลงนะ
หรือกูจะหัวลง
แล้วก็จะปล่อยมือได้นะครับปล่อยมือ
อ่า
หัวลงก็ได้มั้ง
หัวลงก็ได้ถ้า
<laughs>
ครับ แล้วก็
ครับ
ยกขานะครับยก
ยกขาขึ้น
ขาขึ้นสองขาแล้วก็ไป
ว้าว ก็อ๋อ
ง่ายๆห้ามวิ่งนะครับ
ครับผม
ห้ามวิ่งห้ามกระโดด
ไวหรอกวิ่ง
ห้ามกระโดดไป
มันจะไปไว
ไวหรอก อ่า
แล้วบางทีเอ่อเราจะรับยาก
อืม
อ๋อ
ผมมีเพื่อนผมรับอีกคนนึง
อ่าฮะ
รับส่งกันนะ รับยากน้ำหนักน้ำหนักแปดสิบกิโลเนี่ย ถ้ากระโดดลงหกสิบเซนติเมตรน้ำหนักที่จะเพิ่มขึ้นจากแปดสิบกิโลเป็น หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัมทันที
อืม
ซึ่งก็สามารถเพียงพอครับแต่ว่าก็อย่าเลยชุดผมจะพัง
อืม
ก็ขอความปลอดภัยของพี่ด้วยนะ
ครับ
โอเค
ครับ
ถ้าเกิดไปข้างหน้าก็ยกนี้ ไปข้างหลังก็ยกนี้ก็ได้
ครับ ครับ
บางทีมันจะหมุน
เอ่อให้ให้มันพ้นขอบได้เยียงไม่ได้อ๋อ
พ้นขอบเฉย ครับ ก็ถีบต้นไม้ก็ได้ จะถีบพวกผมได้
เออ <laughs>
ยืมหน่อยนะครับพี่
ครับผม
อันนี้จะเป็นไม้เบรกนะครับอันนี้จะเป็นไม้เบรกนะครับ ครับ
ว้าว
หัวลงให้เห็น ทำแบบนี้ได้ปะ
ดูเอาท่าธรรมดาโอเค
หนึ่งสองสามไปครับ
โอเค ดีไปครับพี่ โอเค
เหลือแล้วเล
โอเค นี่นะครับผม
โอ้สุดยอด
โอเค โอเคไม่ยินเหรอครับ
อย่างนี้ฝึกมากี่ปีแล้วเนี่ยพี่
อ๋อทำนี่ปีครับผม
โอ้โห มันอย่างไกลเนี่ย
ลืม
จริง กังฟูวอล์ก โอ้ บอกว่าที่นี่นะ safety มากๆสุดยอดมากเจ้าหน้าที่เก่งสุดและเดี๋ยวผมจะไปเล่นทุกอย่างสนุก ของ Uber Track เรือ โอ้สุดยอด